เออ คุณชัย ผมว่าช่วงวันหยุดยาวนี้ เราพาครอบครัวไปเที่ยวกันดีไหมครับ
ผมก็ว่าน่าจะไปเที่ยวเหมือนกันนะครับ ไปสักสองถึงสามวันน่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ ว่าแต่ว่าไปเที่ยวนานๆแบบนี้ คุณกลัวขโมยขึ้นบ้านหรือเปล่าเนี่ย ส่วนผมนะ ไม่กลัวหรอก เพราะบ้านผมติดกล้องวงจรปิดไว้เรียบร้อยแล้ว
ผมก็ว่าจะติดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ากล้องวงจรปิดน่ะดูแลติดตั้งยาก ผมก็เลยลองไปหาดู แล้วก็ได้เจอกับระบบ EyeKeeper ของ Tree Broadband ซึ่งเขาก็มีให้บริการแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
เอ้า แล้วจะติดตั้งเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย แล้วเราจะไปเที่ยวกันทันเหรอ
อ๋อ ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมแค่สมัครผ่านเน็ต แล้วก็สั่งซื้อกล้องได้เลยครับ ไม่เกินสามวันก็ใช้งานได้แล้วอ่ะ
ไอ้ยะ รวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ ผมติดตั้งเสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานเลย คุณเอกติดต่อจองที่พักได้เลยนะครับ ระหว่างที่โจรทั้งสองคนแยกย้ายกันไปขโมยของในบ้าน โจรก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิด จึงเข้าไปถอดกล้องพร้อมเอาเครื่องบันทึกภาพไปด้วย ระหว่างที่โจรคนหนึ่งที่เข้ามาขโมยของในบ้านของคุณชัยนั้น ระบบ EyeKeeper ก็จับภาพของคนร้ายได้ พร้อมทั้งส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปหาคุณชัย เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ากำลังเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นภายในบ้าน ทั้งคุณเอกและคุณชัยได้คุยปรึกษากันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เพราะมีโจรมาขึ้นที่บ้านของคุณชัย จากนั้นคุณชัยก็รีบโทรแจ้งตำรวจทันที ระหว่างที่คุณชัยกำลังโทรคุยกับตำรวจ เพื่อให้เข้าไปช่วยตรวจสอบที่บ้านว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่า คุณเอกก็เปิดเว็บเพื่อที่จะเข้าไปดูภาพที่บ้าน
คุณชัย คุณชัย ผมดูกล้องของที่บ้านไม่ได้เลยอ่ะทำยังไงดีครับ
สงสัยโจรมันคงขึ้นบ้านคุณเอกเหมือนกันน่ะ แล้วมันคงถอดกล้องไปแล้วละมั้งเนี่ย คุณชัยก็พาตำรวจไปดูภาพคนร้ายจากระบบ EyeKeeper ที่คุณชัยได้ติดตั้งไว้ก่อนที่จะไปเที่ยวกับครอบครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บหลักฐานทั้งหมด รวมทั้งภาพโจรแล้วเดินทางกลับไป หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางกลับ คุณเอกก็เดินเข้ามาทักคุณชัย เพื่อจะสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับระบบ EyeKeeper ที่คุณชัยติดตั้งเอาไว้
คุณชัย คุณชัยครับ ผมรบกวนถามหน่อยสิ ไอ้ระบบที่คุณติดตั้งเนี่ยชื่ออะไรนะ ใช่ EyeKeeper หรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะครับ เป็นระบบ EyeKeeper ของ Tree Broadband นะครับ เพราะว่าผมเองก็ใช้เน็ตของ Tree Broadband อยู่ด้วย ก็เลยทำให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นด้วยล่ะครับ
น่าสนใจดีจังเลยนะครับ เพราะของผมติดตั้งกล้องไปเนี่ย ปรากฏว่าโจรมันขโมยทั้งกล้องทั้งเครื่องไปหมดเลยอะก็เลยไม่เหลืออะไรเก็บไว้ แต่ของคุณชัยยังมีข้อมูลภาพเก็บไว้อยู่ด้วยแหมยอดเยี่ยมไปเลย แล้วราคาแพงไหมครับ
อ๋อ ราคาไม่แพงหรอกครับ เพียงแค่คุณเอกใช้เน็ตของ Tree Broadband แล้วก็สมัครบริการ EyeKeeper พร้อมกับซื้อกล้อง เพียงแค่นี้คุณเอกก็มีระบบ EyeKeeper เป็นของตัวเองแล้วล่ะครับ ส่วนราคาค่าบริการนั้น ราคาเริ่มต้นเขาคิดแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ
โอ้โห ราคาก็ไม่แพง แถมติดตั้งง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ แบบนี้ต้องติดต่อมาใช้บ้างแล้วล่ะครับ
ระบบ EyeKeeper ช่วยให้คุณอุ่นใจทุกการเดินทาง สบายใจเมื่อไม่อยู่บ้าน สนใจบริการโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด สาม หรือว่าเข้าเว็บไซต์ eye keeper dot สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช